แล้วเช้านี้นะครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับเพื่อนๆทุกคน เอาเช้านี้งานแรก งานแรกคือมาให้อาหารไก่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ตื่นขึ้นมามาเกลี่ยไก่ ก่อนจะไปทำงานอย่างอื่น เป็นไก่บ้านๆนะครับ ไก่แจ้นะพี่น้องไก่ป่าส่วนมากสายพันธุ์ไก่ป่า แพร่พันธุ์ดีขนาดนะครับ มันตัวน้อย หลายตัวนะครับ นี่ตัวผู้ตัวผู้ไก่ป่านะครับมีสองตัว ใครอยากเลี้ยงไก่นะครับให้มันแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์หลายๆหาไก่ป่ามาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แพร่พันธุ์ดีสุดยอดเลย เพราะว่า เวลามันฟักไข่นะครับไก่สายพันธุ์นี้ มันจะออกเบิดทุกตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้าเป็นไก่โจรไก่ทั่วไปตัวใหญ่นี่ จะได้แค่สมมติว่าไข่มัน มีสิบลูกนะครับสิบฟองมันจะได้อยู่ประมาณห้าหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้มันจะบ่ออกหมดแต่ว่าไก่แจ้นี่ หมดเลยนะครับ ผมก็เลยเลี้ยงแต่ไก่แจ้นะครับเสียอย่างเดียวนะครับมันตัวเล็กนะครับตัวเล็กกระยามันนะครับ ออกลูกแพร่พันธุ์ หลายนะครับ ที่พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ไก่แจ้นะครับ ไก่ผู้ ไก่ผู้หลายตัวยิ่งดีครับ ข้อดีก็คือว่ามันบ่ชนกันเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ตีกัน ไก่ผู้ดีมากเลยมันออกลูกมานะครับ มันก็อยู่ไผอยู่มัน